วันนี้มาพูดถึงเรื่องดราม่าเชฟอ้อยลูกชิ้นแสนแซ่บกับแฟรนไชส์ที่ผิดสัญญากันอีลุงตุงนังเรื่องราวจะเป็นยังไงอ้าวเข้ามาฟังกันดูเลยอันดับแรกเนี่ยมันจะมีคนที่ซื้อแฟรนไชส์จากเจ๊อ้อยไปเนี่ยก็จะมีที่ คือคุณเล้งที่มาออกในรายการโหนกระแสคุณแมน นี่ก็แสนแซ่บไม่แพ้เจ๊อ้อยแล้วก็มีคุณฟุก แล้วก็มีอีกที่อุบลแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่สมุทรสงครามอะไรอันเนี้ยมันมีเคสแตกต่างกันไปหลายอย่างอันดับแรกเนี่ยคุณเล้งเนี่ยซื้อแฟรนไชส์มาจากเจ๊อ้อยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยปัญหาที่ทุกคนเจอเหมือนกันก็คือเขาจะมีเครื่องปั้นกับเครื่องบดเครื่องบดเนี่ยเป็นเครื่องบดหมูต้องเป็นน้ำหนัก8กิโลแล้วก็เครื่องปั้นเนี่ย 3,000 ลูกต่อนาทีอะไรแบบเนี้ยนะแต่แล้วเนี่ยมูลค่าเนี่ยคนที่เขาซื้อแฟรนไชส์กันไปเนี่ย 250,000 จะชำระคนละ 125,000 ก่อนเสร็จแล้วก็เข้าไปเรียนคอร์สการผสมหมูทำลูกชิ้นอันเนี้ยเท่ากับว่าเจ๊อ้อยเนี่ยขายสูตรให้เขาได้รู้สูตรไปด้วยเลยปกติแล้วเนี่ยแฟรนไชส์ทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ขายสูตรแบบนี้คือคนที่ขายสูตรเนี่ยก็จะทำคอร์สขายสูตรอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับแฟรนไชส์ซื้อสูตรไปจบเลยแกจะเอาไปต้มยำทำแกงอะไรก็เรื่องของแกแต่แฟรนไชส์ทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นเขาก็จะขายลูกชิ้นเขาจะต้องซื้อลูกชิ้น จากเจ๊อ้อยไปถ้าไม่เป็นลูกชิ้นเป็นสำเร็จรูปก็จะต้องเป็นหมูที่ผสมสำเร็จแล้วแล้วมาปั้นลูกชิ้นเอาเองแต่เจ๊อ้อยเนี่ยมีการสูตรบอกผสมนู่นนั่นนี่อะไรไปเรียบร้อยเท่ากับว่ามันมีความซับซ้อนไม่ใช่แฟรนไชส์ธรรมดาขายสูตรกับแฟรนไชส์อันนี้เรื่องแรกไปคุณเล้งก็เจอปัญหาที่เครื่องก็ไม่ได้สักทีนึงอ้าวคุณแมนเครื่องก็ไม่ได้สักทีนึงปัญหาที่ข้อสัญญาต่างๆที่บอกมีอยู่10ข้อก็เจ๊อ้อยก็ขยับไปขยับมาพอไปถึงไอ้คุณฟุกเนี่ยก็เสียเงินให้ไปเหมือนกันแล้วก็ลูกชิ้นเครื่องอะไรก็ไม่ได้สุดท้ายก็ไม่ได้อีกคนนึงอยู่ที่อุบลก็มีปัญหาคือเครื่องก็ไม่ได้แล้วทุกคนเนี่ยมันกำลังเห็นกระแสของเชฟอ้อยเนี่ยกำลังมาแรงเขาก็อยากจะมีบางคนจะมีงานเทียนพรรษาจะมีอะไรก็รีบเตรียมตัวสั่งซื้อรีบโอนเงินกะว่าเดี๋ยวเครื่องมาเพราะว่าเจ๊อ้อยอ่ะแต่เชฟอ้อยบอกว่าสั่งปุ๊บเครื่องมาปั๊บอ้าวไอ้คนที่อุบลก็เตรียมตัวเตรียมไปเตรียมมาทุกคนไม่ได้เครื่องไอ้มีคนเล้งน่ะที่ได้เครื่องปั้นมาแต่ไอ้เครื่องบดก็ไม่ได้อีกทุกคนเนี่ยมันล่าช้ากันไปหมดสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ๊อ้อยก็ใช้วิธียังมีอีกคนนึงลืมไปยังบอกไม่หมดอีกคนนึงเนี่ยหนักกว่าเพื่อนอยู่ที่สมุทรสงครามสมุทรสาครอะไรนี่แหละคนนี้นะเขาอยากจะซื้อแฟรนไชส์แต่ก็ได้แฟรนไชส์เนี่ยมันมีคนซื้อขาดอยู่แล้วเชฟอ้อยเนี่ยก็พูดเหมือนกับอยากจะขายเพิ่มบอกว่าไปซื้อสิทธิ์จังหวัดอื่นแล้วมาขายที่นี่ไปก่อนถ้ามันไม่ซ้ำซ้อนกันเนี่ยวันหลังไอ้คนเก่าที่เขาซื้อเขาเสียเงินซื้อไปแล้วแต่ว่าเขาติดเรียนปริญญาโท ก็เลยอยากให้คนนี้ซื้อแต่ซื้อจังหวัดอื่นแล้วมาขายจังหวัดนี้ตัวเชฟอ้อยเป็นคนผิดสัญญาแล้วบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเชฟอ้อยคุยกับเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยการขายสิทธิ์ขาดแต่ละจังหวัดเนี่ยไอ้คนจังหวัดที่มันอยู่จังหวัดเดิมที่บอกเรียนปริญญาโทเนี่ยเขาอาจจะมาฟ้องร้องไอ้บุคคลนี้ได้ส่วนในวันข้างหน้าไอ้คนนี้ก็เลยกลัวก็เลยอยากจะขอคืนแฟรนไชส์เพราะว่ามันซับซ้อนกันไอ้เชฟอ้อยก็พยายามบ่ายเบี่ยงเลยมาตั้ง5 เดือนนะเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้ไม่ยอมจ่ายสักทีจนมายอมจ่ายตกลงอยู่ในรายการโหนกระแสอ้าวอันนี้กลับมาถึงทุกๆคนเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเครื่องแม่งไม่ได้สักทีนึงแล้วสุดท้ายแล้วเจ๊อ้อยมาเปิดเผยบอกว่าเครื่องมันติดอยู่ที่ประเทศจีนคราวนี้คนหนุ่ม กรรชัยก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณจะขายเครื่องขายอุปกรณ์แบบนี้คุณจะต้องมีเครื่องพร้อมไม่ใช่บอกว่าเก็บเงินเข้าไปแล้วค่อยไปสั่งแล้วพอเจอปัญหาแบบนี้เขาเสียโอกาสในการขายเขาก็มีปัญหาเขาก็ขาดทุนของเขาคุณก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรให้เขาเลยเอาลูกชิ้นไปขายเขาในต้นทุนในราคา100 บาทพอ100 บาทแล้วเนี่ยบอกให้เขาตักแค่8 ขีดมั่ง6 ขีดมั่งคืออันเนี้ยไม่ได้ไปโกงกิโลนะแต่ว่าเขาใช้วิธีตักใส่ถุงให้ล้นถุงแต่ครั้นี้ตักมันจะตักยังไงวะ <laughs> ตัวเชฟอ้อยตักเองเนี่ยเกือบครึ่งกิโลแล้วเชฟอ้อยมันมีกำไรซ้อนอยู่ในค่าหมูอันนั้นแต่เขาเนี่ยเวลาเขามาคิดกับไอ้คนที่แฟรนไชส์เนี่ยคิดกำไรซ้อนกำไรแล้วบอกว่าให้เขาตักน้อยๆเขาก็ขาดทุนในสิ่งแบบเนี้ยเพราะว่ามันต้องมีค่าเช่ามีค่าน้ำจิ้มสรุปแล้วเนี่ยคนชื่อฟุกเนี่ยไปขายเนี่ยลงทุนค่าแฟรนไชส์กับเจ๊อ้อยแล้วก็ขายไปได้ล้านกว่าบาทขายดีเว้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยขาดทุนไปเกือบ200,000อันนั้นก็ทำหน้าเศร้าไปอุตส่าห์เอารถไปจำนองไอ้ฟุกนี่ก็ยังติดหนี้ค้างกันอยู่คราวนี้ปัญหามาอยู่ที่พีคสัตว์พีคสุดก็คือไอ้เจ๊แมนนี่นะเจ๊แมนนี่บอกตรงๆนะมันอยู่จังหวัดเดียวกับลุงเว้ยเขาอะเป็นญาติกับไอ้ภัตตาคารลักกี้แล้วก็ไปซื้อแฟรนไชส์ที่แรกเขาทำหมูปิ้งของเขาเองไอ้เจ๊คนนี้แซ่บแต่เขามีฝีมือเว้ยเขาจะคิดทำสูตรน้ำปั่นน้ำนู่นน้ำนี่ก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารเนี่ยเขาจะมีสูตรใหม่ๆทำให้คนน่าสนใจอ่ะคราวนี้พอนี้เขาก็ไปซื้อแฟรนไชส์ของเจ๊อ้อยมาแล้วไอ้เชฟอ้อยมาสุดท้ายแล้วเนี่ยกับปัญหาเหมือนเดิมไม่มีนู่นไม่มีนี่เชฟอ้อยนี่ที่สำคัญแสบตรงไหนอุตส่าห์มาในรายการไอ้ครัวคุณต๋อยที่มันเขาจัดอีเวนต์อยู่ที่เซ็นทรัลในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอันเนี้ยเชฟอ้อยมาแทนที่จะมาถ่ายรูปกับเขาเพื่อจะโปรโมทคนที่เป็นแฟรนไชส์เขาเปล่าไม่สนใจไม่พูดคุยโทรไปไม่รับโทรศัพท์อันนี้ก็น้อยอกน้อยใจท้ายแล้วเนี่ยไอ้เจ๊แมนเนี่ยก็เอาวะก็ขายเขาบอกว่าซื้อแฟรนไชส์ของเชฟอ้อยนะได้ขายอยู่3 ครั้งขายอยู่ที่เซ็นทรัล1 ครั้งแล้วก็มาขายอยู่ที่ซาไทยเนี่ยเป็นงานอีเวนต์2 ครั้งท้ายตอนหลังเนี่ยอันนู้นก็ช้าเครื่องก็ช้ามันก็เลยไปคิดสูตรเองเลยคือมันก็เป็นธรรมดานะไอ้สูตรที่ได้มาจากเชฟอ้อยอ่ะเขาก็มันก็อยู่ในสมองเขาเขาก็ต้องไปดัดแปลงซึ่งเชฟอ้อยก็มาโวยวายใหญ่เนี่ยเอาสูตรของเขาไปแล้วมาเสือกมาขายพีคสุดก็คือมาขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเว้ยไอ้เชฟอ้อยอ่ะเขาก็ขายลูกชิ้นของเขาด้วยแล้วก็มาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยส่วนไอ้เจ๊แมนนี่ก็มาขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวก็สึกกระมังคล้ายๆกันอุปกรณ์คล้ายๆกันไอ้เชฟอ้อยก็โทรมาโวยใหญ่ไอ้เชฟไอ้ไม่เชฟแมนไอ้เจ๊แมนนี่ก็เถียงกลับเอ้าแล้วทำไม กระมังเหมือนกันก็ไม่ได้โต๊ะเหมือนกันไม่โต๊ะมันก็เป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยกระมังมันก็เป็นทรงกลมๆอย่างเงี้ยจะเอากระมังมาจากดาวอังคารนึงไงเถียงกันใหญ่ไอ้เชฟอ้อยก็ด่าโวยวายมึงอย่างนั้นอย่างนี้นี่จะฟ้องร้องไอ้เจ๊แมนมันก็โวยวายกลับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เจ๊แมนเนี่ยก็คุยจนคนเขาอกเข้าใจบางคนดันบอกว่าโอ้โหทนายคนนี้คุยเก่งไอ้ทนายไพศาลบอกไม่ใช่ไอ้นั้นมันเจ๊แมนทนายยังไม่ได้คุยสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ๊อ้อยก็ใช้สิทธิ์ในการบอกว่าเอ้าคุณมาขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกับฉันได้ยังไงคุณทำไม่ได้ถ้าคุณขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนที่ฉันขายคุณถึงจะมีสิทธิ์ขายอันนี้มันเป็นความเข้าใจผิดแล้วก็สับสนคือเชฟอ้อยเนี่ยมีความคิดที่จะเหมือนกับว่าเข้าข้างตัวเองมากเกินไปไม่สนใจคนอื่นแล้วก็ไม่เข้าใจระบบของแฟรนไชส์แล้วเสือกไปขายสูตรเสร็จใครมาทำซ้ำคล้ายๆแกก็ไม่ยอมสรุปแล้วเนี่ยทนายไพศาลก็เลยบอกว่าเชฟอ้อยเนี่ยทำผิดสูตรคุณหนุ่ม กรรชัยก็บอกเชฟอ้อยทำผิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าการทำแฟรนไชส์เนี่ยมันมีเคล็ดลับอยู่ว่าเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยมันจะต้องไม่ให้สูตรคือจะต้องไม่ขายสูตรให้เขามันจะต้องเป็นสูตรสำเร็จออกไปจากทางร้านไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นไอ้น้ำไซรัปเกี่ยวกับไอ้มอนเตอร์อิงเอาไปเติมไอติมหรือว่าจะเป็นสูตรแบบชายสี่หมี่เกี๊ยวเขาก็จะมีผงปรุงสำเร็จของเขาเนี่ยใส่น้ำเท่าไหร่ใส่ผงเท่าไหร่คือคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้หนึ่งคือไม่ใช่แค่เขาจะไปก๊อปปี้สูตรแต่ความเท่าเทียมของสูตรมันจะไม่มีเกิดมึงเอาสูตรสำเร็จไปแบบเนี้ยอย่างคุณหนุ่ม กรรชัยยกตัวอย่างมาได้ดีมากน้ำไซรัปเนี่ยถ้าเกิดบางคนบอกว่าเนี่ยกินเจ้านู้นหวานไปใช่ไหมเอาละคราวนี้เราก็ต้องถ้ามีสูตรของทางร้านเนี่ยไปเองเนี่ยไม่เอาลดน้ำตาลบางคนบอกว่าโอ้อันเนี้ยจืดไปอาจต้องเพิ่มน้ำตาลอันเนี้ยไม่ค่อยหอมเลยเพิ่ม จะเพิ่มกลิ่นวานิลาอะไรลงไปทำให้สูตรดั้งเดิมของทางร้านมามันจะเพี้ยนไปหมดถ้าเกิดว่าทำแฟรนไชส์แล้วขายสูตรไปพร้อมๆกันปัญหานี้ไอ้เชฟอ้อยก็งงแต่ว่าสิ่งที่เชฟอ้อยมีอยู่ในตัวคือคิดเอาแต่ได้ของตัวเองแล้วอ้างว่าไม่รู้ธุรกิจแต่ในการที่จะเอาเปรียบเขาเอาหมดแกมีปัญหาเรื่องเครื่องแทนที่แกจะแก้ปัญหาให้เขาว่าเขาเสียโอกาสการขายแกขายลูกชิ้นให้เขาถูกหน่อยคือขายลูกชิ้นให้เขาในกิโลละ100แล้วอ้างว่าตัวเองซื้อมาต้นทุนละ90 บาทแบบเนี้ยมันไม่ได้แก้ปัญหาให้ลูกค้าปัญหาของตัวเองสึกชวนไปให้ลูกค้าด้วยอันเนี้ยทนายไพศาลก็เลยบอกว่าผิดกฎหมดเลยผิดข้อระเบียบว่าจะไปโทษคนนู้นจะไปด่าคนนู้นคนนี้ก็ไม่ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เลยพูดคุยกันด้วยดีแล้วทุกๆคนเนี่ยต้องการที่จะคืนแฟรนไชส์คราวนี้เรื่องมันมีอยู่อีกอันหนึ่งไอ้เจ๊แมนเถียงกันเรื่องก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวเลียนแบบจบไปแล้วไอ้เฮียเล้งไอ้ร้านเล้งเนี่ยเขาก็ทำลูกชิ้นของเขาเองแล้วไอ้เชฟอ้อยเนี่ยก็จะไปฟัดไปเหวี่ยงจะเอาผิดกับไอ้เล้งให้ได้ไอ้เฮียเล้งไอ้เล้งลูกชิ้นให้ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยทนายไพศาลก็เลยบอกว่าคุณขายสูตรเข้าไปแล้วเขาสามารถที่จะไปทำอะไรก็ได้อันนี้ไอ้เชฟอ้อยก็บอกว่าเขาอะไปเปลี่ยนเป็นเล้งลูกชิ้นเล้งแล้วก็ยังมีชื่อร้านเชฟอ้อยอยู่อันนี้ต้องไปนำสืบมันคาบเกี่ยวกันอยู่2อย่างเลยตอนที่ยังมีรูปของเชฟอ้อยอยู่แล้วแอบไปขายลูกชิ้นของเฮียเล้งเองด้วยหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอ่ะในทางปฏิบัติอ่ะเชฟอ้อยไม่สามารถที่จะสืบไปได้เพราะว่าแฟรนไชส์เขาก็เสียเงินซื้อเชฟอ้อยไปแล้วใช่ไหม สูตรไอ้ลูกชิ้นเขาก็เสียเงินซื้อคือขายขาดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จบไปตรงนี้ไอ้เฮียเล้งก็ไม่มีความผิดตรงนี้แน่นอนแต่อีกอย่างหนึ่งไอ้เชฟอ้อยเนี่ยมึนไปบอกเฮียเล้งว่าไปขายข้ามเขตอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยไอ้จังหวัดเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่ไอ้คนที่เขาซื้อสิทธิ์ขายซื้อแฟรนไชส์กับเชฟอ้อยไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเขายังไม่พร้อมที่จะขายแต่เขาอยากจะให้คนได้รู้จักลูกชิ้นอันนี้ไม่ให้มันเสียหายไอ้เฮียเล้งเนี่ยก็เลยรู้จักไอ้คนนี้ก็เลยไปขายพอไปขายเสร็จปุ๊บไอ้เชฟอ้อยบอกว่าคุณขายข้ามเขตคุณผิดสัญญาเอาสัญญาคุณขายขาดให้กับไอ้เพื่อนเขาคนที่อยู่จังหวัดนี้แล้วไอ้เฮียเล้งมันรู้จักกันมันก็มาขายแทนเชฟอ้อยเนี่ยก็ผิดสัญญาแล้วก็เหมือนกับจะไปเอาเงินซ้ำซ้อนปัญหาในการบริหารเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งแต่ในจิตใจของเชฟอ้อยเนี่ยคิดคล้ายๆไอ้นี่เลยคล้ายๆไอ้ปังชาคิดว่าการทำแบบนี้กะละมังแบบนี้ตัวเองทำก่อนคนอื่นถึงมาเลียนแบบไม่ได้เพราะว่าอะไรเคยซื้อแฟรนไชส์ของเขาก็เลยเหมือนว่าทุกอย่างจะต้องเลียนแบบเขาแล้วสูตรก็เสือกไปขายขาดทุกอย่างมันก็เลยสับสนบริหารผิดพลาดอ้าวเรื่องนี้สรุปเลยนะว่าการซื้อแฟรนไชส์ต่างๆเนี่ยการทำสัญญามันจะต้องรัดกุมแล้วก็ชัดเจนแล้วที่สำคัญคนที่จะขายสูตรก็ขายสูตรอย่างเดียวขายสูตรกับทำแฟรนไชส์แบบไอ้เชฟอ้อยเนี่ยเป็นข้อผิดพลาดซึ่งได้เห็นกันมาแล้วเพราะฉะนั้นใครอ่ะที่คิดจะทำแฟรนไชส์มันก็จะต้องมีสูตรเครื่องปรุงสำเร็จใช่ไหมแล้วใครที่คิดจะต่อยอดในการทำสัญญาหรือว่าจะคิดว่าอะไรต่างๆของสัญญาเนี่ยต้องคิดว่ามันจะต้องมีความแฟร์ซึ่งกันและกันอย่าให้มีความคิดแบบไอ้ปังชาอย่าให้มีความคิดแบบเชฟอ้อยอันนี้ขึ้นอีกนะเพราะทุกๆคนเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าอย่าเอาเปรียบเขาเรามีความผิดพลาดของเราอย่างเรื่องเครื่องเราสั่งมาช้าแต่เราอย่าไปยกว่าไอ้เนี่ยเครื่องมาช้าต้องเข้าใจเราคุณจะต้องเข้าใจเขาด้วยเขาซื้อแฟรนไชส์เขาเสียเงินมาแล้วต้องมีความเข้าใจของหัวอกของทุกๆฝ่ายแล้วจะทำการค้าด้วยดีนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงแลกเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมอะไรก็บอกมาได้นะครับแล้วคลิปนี้ก็จบลงขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ